โอเค สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับผม วันนี้จะพามาพบกับเจ้า Infinix Zero สามศูนย์ ห้า จี หรือ Zero สามสิบ ห้า จี นะครับ โดยรุ่นนี้เพิ่งออกมาล่าสุดเมื่อช่วงกันยายนที่ผ่านมานี่เองนะครับ โดยราคาอยู่ที่หมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะครับ เปิดราคามาที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็ในช่วงแรกเริ่มต้นเพียงเท่านี้เอง ถือว่าดีดียังไง เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก็วันนี้ก็พามาพบกับเจ้า Phoenix Infinix นะครับ Zero สามศูนย์ ห้า จี นะครับ ตัวนี้ ต้องบอกว่าดีไซน์สวย อ่ะ ไปดูกล่องกันก่อน กล่องนะครับ จะบอกว่าเขาเอ่อเน้นตรงนี้ครับ เน้นตรงนี้ เน้นตรงนี้ ตึ๊บ สี่ เค หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ ก็คือกล้องหน้าเนี่ย ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ในเรื่อง Vlog นะครับ Vlog หรือ Vlog นะครับ Camera ก็คือเอาไว้ถ่ายพวกวิดีโอ Vlog ต่างๆนะครับผม ซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นเทรนด์ในปัจจุบันเลยนะครับ แล้วก็สเปคเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับ เพราะว่าให้แรมมาเท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ด กิก ไม่ใช่นะครับ จริงๆเป็นเทคโนโลยีผสานแรมนะครับ แรมจริงๆให้มาเท่าไหร่ล่ะ สิบสอง นะ อ่า แล้วก็ได้ประสานแรมไปอีกนะครับ เพิ่มไปอีก อ่า ให้มาแปดสิ ให้มา สิบสอง เอ๊ะ บวกเก้าเนี่ย เป็น ยี่สิบเอ็ด นี่ เกือบจำผิด จริงๆจำผิด เป็น สิบสอง อ่า นะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่มีให้แรมมาสูงมากนะครับ คือถ้าไม่ต้องประสานแรมเนี่ย ก็ถือว่าใช้เยอะอยู่แล้ว แต่ว่าบวกอีกเก้าไปถึง ยี่สิบเอ็ด กิกเลยทีเดียว ถือว่าเป็นการฟิวชั่น ก็บอกว่าใช้ใช้เทคโนโลยี fusion memory นะ ก็คือเป็นการประสานแรมนั่นแหละ ให้ทำงานได้ลื่นไหลมากขึ้น คือเราใช้ตัวแอปพลิเคชันมากมายอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ช้านะครับ ไม่ slow นั่นเองนะครับ สามารถใช้แอปพลิเคชันอย่างไม่จำกัดก็ว่าได้นะ โอเค ในกล่องจริงตอนนี้เปิดไปแล้วครับ ด้านหลังกล่องก็จะมีลักษณะประมาณนี้คือบอกรายละเอียดนะครับ มีตัวหน้าจอที่เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ด้วยนะครับ ก็คือรองรับ สเปค MediaTek เนี่ย ได้ Dimensity มานะครับ ตัวรุ่น แปดศูนย์สองศูนย์ นะครับผม แล้วก็กล้องนะครับ หนึ่งร้อยแปด ล้าน อันนี้ก็เน้นเรื่องกล้อง แล้วก็มีชาร์จนะครับ ชาร์จไว หกสิบแปด วัตต์นะครับ Super Charge คือนี่เป็นฟีเจอร์หลักๆของเขาเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสเปคที่หมื่นต้น หมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ผมว่าก็ถือว่าตอนเปิดตัวก็โอเคแล้วนะครับ จริงๆอันนี้มีการแกะกล่องไปแล้วล่ะ ตัวเครื่องอยู่ด้านนอกนะครับ ก็คืออันนี้ครับ จริงเขามีติดติดตัวเครื่องมาเนาะ อ่า ก็จะเป็นสีลักษณะสีทอง เอ่อ ด้านในกล่องจริงอยากจะให้ดูก็คือแค่ตัวเนี่ยครับ มันจะมีสายชาร์จอยู่ที่เป็นสำหรับเป็น Super Charge นะ แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์นะครับ เป็น หกสิบแปด วัตต์ Infinix คือคุณภาพต้องบอกว่าถือว่าดีเลยครับตัวนี้ ได้ หกสิบแปด วัตต์มา อ่า ประมาณนี้เลย แล้วในกล่องก็คือจะมีตัวเคสใสมาให้ครับ อันนี้คือเป็นตามปกติของ Infinix อยู่แล้วครับ ก็ใช้งานได้ตามปกติเลยครับ ที่เหลือก็เป็นพวกคู่มือต่างๆเนาะ โอเค หลักๆประมาณนี้ครับสำหรับการแกะกล่องมาดูตัวเครื่องดีกว่านะครับ ตัวเครื่องเนี่ย เอ่อ จริงๆก็จะมีสีที่เป็นสีนี้แหละที่เป็นสีฮีโร่นะครับ เป็นสีผมเรียกว่าเป็นสีเขียวกันแล้วกัน คือเป็นสีที่ เอ่อ ต้องบอกว่าเป็นสีฮีโร่ของเขาเนาะ เพราะว่าเป็นสีที่แปลกตาไม่ใช่เป็นสีขาวหรือสีดำ อ่า จริงๆแล้วก็เป็นสีที่ดูแปลกตาดีนะครับ เห็นว่าช่วงหลังเนี่ยก็จะมีหลายแบรนด์นะครับ หลายค่ายที่เลือกสีสันที่เป็นลักษณะเป็นโทน โทนลักษณะประมาณนี้ที่ไม่ได้เล่นแสงมากอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือตัวไฟฟ้าหลังเนี่ยจับได้ถนัดมือแล้วก็ไม่ได้สะท้อนแสงแล้วก็เป็นรอยก็ไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่าย แต่จริงๆก็คือเขาให้เคสมาเนาะ เคสใสเนี่ยครับที่เห็นเนาะ ก็เอาไว้สำหรับใส่กันรอยนั่นเองครับ มาดูตัวแชสซีหรือว่าตัวด้านหลังของกล้องนะครับ ตัวกล้องเนี่ยจะเห็นว่ากล้องหนึ่งร้อยแปดล้านนะครับ จริงๆกล้องให้มาถึงสามตัวตัวนี้ต้องบอกว่าให้มาสูงสุดหนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลนะครับ ซึ่งเอาไว้สำหรับถ่ายความละเอียดสูงอ่ะทั่วไปผมว่าเทคโนโลยีเทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้อยู่แล้ว ไม่ได้แตกต่างกันมาก และแน่นอนว่า Infinix เนี่ยถือว่าตัว Zero สามสิบ ห้า จี เนี่ยครับ สามสิบ ห้า จี เนี่ยเป็นตัวที่เอ่อเรียกว่าเป็นรุ่นท็อปของค่ายนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ก็ถือว่าตัวกล้องเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ ด้วยตัวพลังด้วยสเปคทั้งหลายที่ให้มาก็ภาพรวมเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ ก็ค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้างประทับใจตัวนี้นะครับ แล้วก็มีตัวมุมกว้างมาให้ด้วยปกติเนี่ยถ้าเป็นตัวรุ่นทั่วๆไปนะปกติไม่ได้เน้นเรื่องกล้องเนี่ยก็จะไม่มีเลนส์มุมกว้างมาให้ อันนี้มีเลนส์มุมกว้างมาให้ด้วยก็ถือว่าครบเครื่องแล้วก็แฟลชนะครับ ดูดีไซน์ก็เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองดีนะครับอ่าลักษณะประมาณนี้ ด้านบนนี่ประมาณนี้เลยครับ ด้านบน ด้านข้าง ด้านล่างนะครับ เป็นเพรียวบางนะครับอ่าแน่นอนว่าสายชาร์จเป็น ยู เอส บี ซี นะครับ อันนี้ก็มีตัวลำโพง ก็ดูสวยงามดีนะครับ แล้วก็หน้าจอจะเห็นว่าเป็นลักษณะ โค้งนะครับ โค้งรับ เห็นไหมครับ โค้งนั่นคือ คืออะไร คือเหมือนกับ ความโค้งเนี่ยมันเหมือนกับเป็นความพรีเมียมสำหรับตัวสมาร์ทโฟนที่เป็นอยู่รุ่นรุ่นของเรือธงในหลายๆค่าย เรียกว่าทุกๆค่ายเลยก็ได้ว่าได้นะครับ โดยส่วนใหญ่บางค่ายตอนนี้อาจจะมีปรับว่าเป็นหน้าจอแบบแฟลชก็แล้วแต่นะครับ แต่นี้คือเป็นหน้าจอโค้งนะครับ แล้วก็มีฟิล์มติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะ อ่า ก็ถือว่าออกแบบมาด้วยด้วยได้สวยงามนะครับ ได้สวยงามมากเลยนะครับ ความเร็วความลื่นไหลนะครับ ผมว่า เอ่อด้วย ความลื่นไหล จากที่ดูครับ ด้วยรอมของตัว Infinix เองแล้วก็คือเดิมๆเนี่ยก็ถือว่าโอเคอยู่แล้วในระดับหนึ่ง แล้วก็ด้วยสเปคที่ให้มาอย่างเช่นตัว Dimensity แปดศูนย์สองศูนย์ เนาะแล้วก็ตัว แรม อย่างที่บอก แรม ที่ให้มาค่อนข้างเยอะนะครับ สิบสอง กิกเนี่ย เบสเนี่ยก็ทำให้ทำงานได้รวดเร็วอยู่แล้วนะครับ อ่าและด้วย ยู ไอ ของ Infinix เองก็ถือว่าโอเคนะครับ หน้าจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ นั่นหมายถึงคุณสามารถดูตัว YouTube ได้ แบบที่รองรับนะครับ ถ้า ขออนุญาตเดี๋ยวหาไม่แน่ใจว่ามันจะมีคลิปหรือเปล่า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ลองหาดู อ่า นะครับ โอเค อ่ะ ลองดูครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ อาจจะแล้วก็เป็น สี่ เค ร้อย หน้าจอคือ ด้วยแสงอันนี้อาจจะไม่ได้เปิดเสียง จริงๆเสียงดังนะ แต่ขออนุญาตเซ็นเซอร์เผื่อมันจะมีแบบตัวเซ็นเซอร์นะครับ
Wow, Peter. Wow. I thought we were close. Fury always had to die, but not you. Stop hiding back!
อ่ะ เป็น ตัวอย่างหนัง
I tried to help you walk away. Now you're making me do this. You told me you were just a
ค่อนข้าง smooth ครับ แล้วก็มันสามารถปรับได้ตาม
You wanted to run after that girl.
ตาม คอนเทนต์นะครับ โอเคเดี๋ยว ประมาณนี้ ก็คือสามารถดู YouTube ต่างๆได้ค่อนข้าง smooth แล้วก็รองรับพวกความละเอียดสูง แล้วก็มีตัวเฮิร์ตซ์สูงด้วยนะครับ อันนี้สบายๆ ไม่ต้องเป็นกังวลเลย รวมถึงการใช้งานอื่นนะครับ โดยภาพรวมแล้วเนี่ย ถือว่าค่อนข้างค่อนข้างดีนะครับ คือ smooth มาก ไม่ว่าจะเป็น โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ จะเห็นว่ามันก็ค่อนข้างลื่นไหลดีนะครับ แล้วก็การโหลดก็ไม่ได้นานนะครับ การ control เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เราไปที่อาจจะเป็นส่วนตัว สวิตช์เดี๋ยวนี้ Facebook มีหลายโปรไฟล์ได้นะ มันก็จะสวิตช์นะครับ เปิดมา ก็ค่อนข้างลื่นไหลดีครับ อัตรา refresh rate ก็ทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับผม ก็อื่นๆว่าถ้าเป็นแฟน Infinix ผมว่าพวก ยู ไอ อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้แตกต่างอะไร อ่ะ ดูตัวโทรศัพท์ของฉันนะครับ ตัว Infinix Zero สามศูนย์ ห้า จี นะครับ แล้วก็มีรหัสนะครับ เป็น Infinix X หกเจ็ดสามหนึ่ง อ่ะ เป็น เอ็กซ์ โอ เอส เวอร์ชันสิบสาม นะครับ Base อ่า เอ็กซ์ โอ เอส นะครับ Base on Android เวอร์ชัน สิบสามจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ก็การอัปเดตนี่คือก็รอทางแบรนด์นะครับ ปกติก็น่าจะอัปเดตพวก Security ได้อยู่แล้ว แต่อัปเดต Patch โอ เอส เนี่ยก็ ดูอีกทีว่าเขาอัปเดตให้ได้มากน้อยแค่ไหนครับ อันนี้อาจจะดูแล้วแต่รุ่นแล้วแต่แบรนด์เนาะ โอเค ตัว ROM ให้มา สองร้อยห้าสิบหก นะครับผม ก็จะมีรุ่น พร้อม ROM สองร้อยห้าสิบหก เนี่ยเป็นรุ่นที่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จริงๆ ราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ แต่ว่าเปิดตัวตอนแรกเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ราคาเต็มก็เพิ่มอีกพันหนึ่งอ่ะว่าง่ายๆนะครับ ก็สามารถหาซื้อกันได้ทั่วไปเลยครับ วางจำหน่ายตั้งแต่ สิบห้า กันยาที่ผ่านมาก็เกือบเดือนละ จากที่คลิปนี้นะครับผม โอเค ส่วนอื่นแบตเตอรี่ก็จัดเต็มนะ ห้าพัน โอเค เอ็กซ์ โอ เอส สิบสามจุดศูนย์หนึ่ง โอ เอส เก้าสิบสาม เนี่ย โอเค ประมาณนี้ อื่นๆก็น่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อ ฟังก์ชันพิเศษไหม อ่า มีฟังก์ชันพิเศษก็มีค่อนข้างเยอะนะ Multi Window ภาษาหน่วยความจำนี่ครับ ถ้าหากใครจะภาษาหน่วยความจำตอนนี้ผมเปิดไว้ สิบสอง แต่จริงๆภาษามารถประสานได้อีกถึงเนี่ยครับ เก้า กิกนะครับ สูงสุดอย่างที่บอก ยี่สิบเอ็ด กิกนะครับ มาเปิดใช้ตรงนี้นะครับ แล้วก็รีสตาร์ทสักทีหนึ่ง มันก็จะประสานหน่วยความจำให้ แต่ตอนนี้ผมกลับมาเป็น สิบสอง ก็พอแล้วครับ ลื่นๆ แค่ สิบสอง ก็ลื่นๆแล้วครับ โหมดเกม X-Clone ผู้ช่วยวิดีโอ โหมดเด็ก H Ring ก็มีค่อนข้างครบนะครับ ห้องแลบ เอ็กซ์ โอ เอส นะครับ ไม่รู้ว่ามีอะไรเพิ่มหรือเปล่า อันนี้กำลังโหลดอยู่ แบตก็ค่อนข้างอึด แล้วก็มีชาร์จเร็ว หกสิบแปด วัตต์ อันนี้ไม่ต้องกลัวเลยครับ ใช้งานได้แบบสบายๆ แล้วก็หน้าจอสวยงาม อ่า โอเค อื่นๆผมว่าน่าจะก็น่าจะครบถ้วนนะครับสำหรับตัว Infinix นะครับ ที่เหลือก็เป็นเรื่องรูป อ่ะ ดูตัวอย่างรูปผมน่าจะมีถ่ายไว้บ้างนะครับ ตัวรูป Gallery เอ ไอ Gallery มีทำถ่ายภาพอย่างเช่น ภาพอาหารก็สีสดสดเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้อาจจะแสงที่ ในโรงแรมที่มันเขาเรียกว่าแสงน้อยอาจจะไม่ใช่เป็นที่ ที่โล่งๆนะแสงมันอาจจะเป็นลักษณะประมาณนี้แต่สีก็ สดนะครับ ถ้าแสงเยอะอ่าประมาณนี้ แล้วก็ความละเอียดนะครับถือว่า อันนี้ไม่ได้ถ่ายร้อยแปดล้านนะแต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะครับ ซูมได้พอสมควรเลยทีเดียว กล้องหน้าก็มีถ่ายไว้บ้างนะครับ ก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ความละเอียดห้าสิบล้านพิกเซลก็ ดูดีเลย โอเคแต่ในแบบอาจจะไม่ดูไม่ดี <laughs> ก็ว่ากันไปนะครับ ถ่ายดอกไม้อย่างเงี้ยครับ ก็ มีความละเอียดชัดเจนนะครับ ดูตุ๊กตา นี่ครับสีสัน ก็ ดูโอเคอ่ะ อย่างนี้ในห้างนะครับ โอเคครับก็ตัวอย่างภาพประมาณนี้ แล้วก็อื่นๆ ก็ไม่น่าจะมีคอมเมนต์อะไรความร้อนก็ น้อยแล้วก็แบต อึดอยู่นานครับอันนี้ก็สบายๆที่เหลือก็เกมเกมอันนี้คือก็ตอบโจทย์ครับแต่ว่าถ้าเล่น full หมายถึงถ้าหากเล่นเกมเช่น พวก ที่ใช้กราฟิกสูงเนี่ยก็ไม่แนะนำปรับสุดนะครับเพราะว่าอันนั้นก็เครื่องก็อาจจะทำให้ร้อนได้แต่ว่ามันก็ร้อนไม่มากนะแต่ว่าจริงๆแล้วมันเอ่อก็แบตก็หมดไวอยู่แต่อาจจะไม่ได้ไวมากแล้วก็ไม่ได้ร้อนเท่ากับ สเปคสูงๆมากกว่านี้นะครับอันนี้คือถือว่าอยู่ในระดับกลางๆแต่ว่าถ้าเล่นกลางๆเนี่ยคือแบตอึดสบายเล่นยาวเย็นๆเลยครับ ประมาณนั้นนะครับอาจจะไม่ได้เล่นไม่ได้ไม่ได้ทดสอบเกมให้ดูเนาะแต่ว่าก็ลงไปใช้งานครับแล้วก็อย่างพวกล่าสุด Arena Break นะครับ ก็เล่นอยู่เล่นสักพักใหญ่นะครับแบตก็ยังไม่หมดเลยแล้วก็ อย่างที่บอกถ้าเกมนี้ใช้สเปคตัว กราฟิกสูงเนี่ยมันก็จะกินเขาเรียกอะไรก็เริ่มมีความร้อนสะสมแหละถ้ามีความร้อนเยอะปุ๊บแบตก็จะเริ่มลดลงตามความร้อนที่สะสมนะครับมันมีผลต่ออุณหภูมิแบตอ่ะ ต้องอัปเดตแล้วเนี่ย อาจจะ โอเคไม่เป็นไรครับก็ประมาณนี้ พวก อาร์ โอ วี อย่างเงี้ยครับ Free Fire อ่ะเกม ที่เขาจับมือกับพวก Free Fire หรืออะไรเงี้ยก็เล่นได้สบายๆครับไม่มีปัญหาแต่ผมหลักๆผมก็ เล่นพวก อาร์ โอ วี นะครับก็ไม่รู้ใครยังมีใครเล่นอยู่หรือเปล่าอ่ะแต่ผมก็เล่นหยิบมาเล่นบ้างครับโอเคส่วนใหญ่ก็เป็นพวกโซเชียลต่างๆดูหนัง YouTube เอ่อ Facebook X Twitter X นะครับ ก็เกมพวกนี้ก็เอาไว้เล่นพวกเวลาว่างแล้วก็เล่นเทสอะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้หมด โอเค วันนี้ก็คงประมาณนี้ครับขอบคุณที่ติดตาม ชมนะครับ สำหรับ รุ่นนี้ Infinix ZERO ห้า จี สามสิบ ห้า จี แหม ตก สามสิบ โอเคครับ ก็ หาซื้อกันได้นะครับ ก็ มีวางจำหน่ายแล้ว แล้วก็ผมว่าอันนี้ค่อนข้างดี แล้วก็ค่อนข้างประทับใจหลังจากที่ใช้ Infinix Infinix มาหลาย ๆ ตัวนะครับ ที่ได้ใช้งานนะครับ ตัวนี้ถือว่าก็เรียกว่าเป็นตัวสุดนะปกติ Infinix Rate ราคาเนี่ยอาจจะอยู่สักไม่เกินหมื่น อันนี้เป็น หมื่น ต้นๆ แต่ว่าก็ค่อนข้างคุ้มค่านะครับ ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับทุกท่านนะครับผม วันนี้ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับผม สวัสดีครับ